แก้ไขเพิ่มเติมในวงเล็บฉบับที่สี่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อที่ แปดสิบเจ็ด ในวงเล็บสอง กรณีที่ปีใดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมียอดเงินสำรองเงินสะสมเกินร้อยละ ยี่สิบห้า ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีนั้นหากมีความจำเป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจนำเงินสะสม เฉพาะในส่วนที่เกินไปใช้จ่าย โดยได้อนุรับการอนุมัติจากสภาท้องถิ่นภายใต้เงื่อนไขดัง กระทำได้เฉพาะกิจการซึ่งอยู่ในอำนาจหน้าที่รายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือกิจการจัดทำเพื่อบำบัดความเดือดร้อนของประชาชนทั้งนี้ต้องเป็นไปตามแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือ ตามกฎหมายกำหนดฉะนั้นเสนอการเสนอยติดังกล่าวมาเพื่อให้สภา สำรองจ่าย เงินสะสมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนหนึ่งรายการด้วยหลักการเหตุผลดังนี้ หลักการ ด้วยเทศบาลตำบลแม่ริมมีความจำเป็นต้องจัดสรรงบประมาณ เพื่อจัดซื้อ วัคซีนโควิด สิบเก้า และค่าเวชภัณฑ์ที่ไม่ได้ใช่ไม่ใช่ยาสำหรับการฉีดวัคซีน ในงบประมาณประจำปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นงบประมาณที่ตั้ง ไว้ไม่เพียงพอต่อการดำเนินการจัดซื้อดังนั้นจึงขออนุมัติสภาท้องถิ่น ขออนุมัติสภาเทศบาลตำบลแม่ริมในการจัดจ่ายขาดเงินกองทุน สำรองจ่าย สำรองเงินสะสมเพื่อจัดซื้องบประมาณโควิด สิบเก้า และเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยาสำหรับการฉีดวัคซีนเพื่อดำเนินการจัดซื้อต่อไป หนึ่ง เงินทุน หนึ่ง เงินทุนสำรองจ่ายสะสมคงเหลือที่ใช้ได้ ยี่สิบหกล้าน สองแสน แปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบเก้าบาท สามสิบเอ็ดสตางค์ สอง ขออนุมัติจ่ายขาด เงินทุนสำรองจ่ายสะสมประจำปีงบประมาณ สองห้าหกสี่ จำนวนหนึ่งรายการได้แก่การจัดซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า และเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยาสำหรับการฉีดวัคซีนวงเงิน เจ็ดล้านบาท เหตุผลตามด้วย ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่า
สิบเสียง ประธานงดประธานสภางดออกเสียงเห็นชอบอนุมัติ จ่ายขาดเงินทุนสำรองเงินสะสมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
เรื่อง ขอความเห็นชอบ เบิกจ่ายเงินอุดหนุนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่ริมตามโครงการปรับปรุงเพิ่ม ขนาดหม้อแปลงไฟฟ้า สองร้อยห้าสิบ เค วี เอ พร้อม งานแรงสูงเทศบาลตำบลแม่ริม งบประมาณรายจ่ายประจำปี